อมมารูมาลู <laughs> ข้าวสารเสก พี่น้องอันตำข้าวเบื่อ ไล่ผี สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวสบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมา ฉลอง <laughs> ฉลองยามสิเว้าหลายคลิปแล้วก็ยากหลายแนวเนาะ อ่าฉลองยอดซับหัวสิงไข่เฮา อ่าคนติดตามฮอด ห้าพัน คนพี่น้อง นี่ฉลองด้วยแกงหน่อไม้ <laughs> ควงหน่อไม้ อัน หน่อไม้กับหน่อไม้ซื้อมาเด้อพี่น้องเป็นหน่อไม้อ่า หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหรือว่าลาวเพิ่นเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่แหละ พี่น้องนี่ แล้วก็เฮาก็ แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะฉลองกะ มัน มันบ่สำคัญดอกกับการนั้นเฮาเฮาสิฉลองหยังกะฉลองหยังก็ได้เบิด มันขึ้นอยู่ที่ใจนะพี่น้อง <laughs> อะไรพี่น้อง ก็ก่อนอื่นนะกับ ปอกหน่อไม้เลย ก็ อัน ก็อันจะเพียวเฮ็ดคลิปนะเริ่มเริ่มแรกก็เลย สิบเจ็ดธันวาเนาะพี่น้อง อันเดือนนี้ก็เดือนมีนาแต่ว่ายังบ่ได้ฮอดสามเดือนเทื่อแม่นบ่พี่น้อง สิบเจ็ดเดือนนี้จังครบสามเดือน ที่ว่าสะเพียวเฮ็ดอันคลิปเริ่มเริ่มแรกเลยนะ เป็นเป็นช่องของอ้ายเขยเพิ่นอันช่อง อันช่องเพิ่นมีหลายช่องแต่ว่าช่องนี้เพิ่นเพิ่นน่ะบ่ค่อยได้ถ่าย แต่ว่าเริ่มแรกนะเพิ่นนะมีคนติดตามอยู่แล้วห้าร้อยคนอ่าเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาให้เพียวนะเฮ็ดเฮ็ดต่อ แต่ว่าเพิ่นเปิดโอ้ยหลายปีแล้วช่องนี้แต่ว่าเพิ่นอันมี มีมีช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งที่ว่าคนติดตามเพิ่น สองแสนกว่านะอัน อันนั้นมีช่องใหญ่อีกแบบว่าเพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ดช่องนี้นะเพิ่นก็เฮ็ดไว้โดนแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะบ่ได้อัพคลิปลงเพิ่นก็เลยว่าเออมีช่องหนึ่งเพิ่นก็ถามสาวเพียวว่าเฮ็ดบ่เพิ่นสิเอาให้สาวเพียวก็เลยว่าอ่ะลองเบิ่ง จักสิเฮ็ดจังใดเนาะแรกแรกแรกๆก็สิเฮ็ดคลิปแบบใดก็เลยงงๆอยู่เวลาเพิ่นเพิ่นเอาให้มาเพิ่นก็ สอนวิธีตัดต่อสอนนั่นสอนนี่นะก็เป็นช่องของอ้ายเขยเนาะช่องนี้ก็แบบว่า บางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นยังบ่ทันรู้จักเนาะพี่น้อง ว่าช่องนี้มาจากไส ก็เริ่มแรกมีคนติดตามนะห้าร้อยคนสาวเพียวเริ่มเฮ็ดสิบเจ็ดธันวาคมนี่ก็ฮอดเดือน เดือนมีนานี่ก็ฮอดสิบเจ็ดมีนาจังฮอดครบสามเดือนเนาะแล้วก็ แบบว่า อันมีมีคนติดตามมัน หลาย อ่าเพิ่นมีคนถามเออ บ่ผิด มีมีคนถามว่าเพิ่งเฮ็ดช่อง คือว่ามีคนติดตามไวแท้นะ แต่ว่าเริ่มแรกเนาะสาวเพียวจะบอก ถ้าว่าจะให้มีคนติดตามไวเออเป็นเอื้อยเอื้อยอ้ายเพิ่นถามเข้ามา เพิ่นก็เป็นช่องคือกันแล้วเพิ่นถามเข้ามามีเคล็ดลับหยัง อ่า <laughs> บ่มีเคล็ดลับหยังดอกพี่น้อง เริ่มเริ่มเริ่มแรกเนาะเราต้องขยันก่อน ขยันลงคลิปเนาะหน้าที่นี้ก็ขยันลงคลิปเบิ่งอันตั้งแต่สาวเพียวเฮ็ดช่องมาสาวเพียวจะลงคลิปมื้อมื้อละสองคลิปสองคลิปตลอด อันเฮามั่นลงดูๆแต่ว่าอันให้ อันให้คนติดตามเฮานะ เพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อถ้าว่า มื้อละสองมื้อละสาม มันก็ดีกว่าบ่บ่มีไผติดตามเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮาขยันลงคลิปนี่ก็ คนติดตามเฮาก็จะเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อแหละเป็นข้อดีการการเฮ็ดคลิปของของสาวเพียวเลยก็คือแบบว่าไอ้เคยเพิ่นบอกเนาะถ้าเฮาเฮ็ดคลิปอ่า เอออันเฮาเฮาเฮ็ดช่องใหม่เฮาต้องขยัน ขยันลงคลิปอ่าทุกมื้อเลยถ้าว่าทุกมื้อได้แฮ่งดีมื้อละสองคลิปสามคลิปก็แฮ่งดีถ้าเฮาถ้าเฮาเฮ็ดได้มันมันก็จะดีต่อช่องเฮาแล้วก็ อันแล้วก็ถ้าว่าเฮาลงคลิปดูนี่ อัน YouTube เพิ่นก็จะเปิดการมองเห็นให้เฮา เพิ่นก็จะมักหั้นนะพี่น้อง อันเพิ่นมักว่าเฮานะ มีมีส่วนร่วมกับเพิ่นแล้วก็เฮาเฮาขยันลงคลิปแล้วสม่ำเสมอตลอดเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็จะแชร์ให้เฮาแล้วก็คนอ่าจะเปิดการมองเห็นแล้วคนคนก็จะเห็นคลิปเฮาหลายขึ้นแล้วก็เฮาจะได้คนติดตามเพิ่มขึ้น ทุกมื้อ หั้นแหละแต่ว่าข้ออัน อันข้อดีที่สาวเปียวลงคลิปอันคู่มื้อก็คือได้คนติดตามเพิ่มขึ้นหลายทุกมื้อเนาะ แต่ว่าคลิปสาวเปียวบ่ได้มีคุณภาพอย่างใดพี่น้อง แต่ว่าเฮาขยันเท่านั้นแหละบ่ได้ดีเลยคลิปสาวเปียวก็คือนะคือกันกับทั่วไปหั่นแหละบ่ได้ว่าเออคักนั่นนั่นดีแต่ว่าเฮาขึ้นกับความขยันแล้วก็ลงคลิปสม่ำเสมอนั่นแหละ ก็คืออันนี้ล่ะ ที่ว่าเพิ่นถามมาเนาะ พี่น้องจักหน่อไม้แล้วเราก็มาต้มนะใส่เกลือเด้อนี่มันเป็นนัวได้ เกลือลงไปอ่ะเอาหน่อไม้ลงไปแล้วมัน โอ้ยเนาะ จักกะบ่เบิด น้ำฟดละ <laughs> เสียดาย เอา ต้มไว้พู้นละ จัก โดนอยู่ได้ล่ะสิบนาทีพู้นพี่น้อง เพิ่นจืดแต่เพิ่นจืดไว้อยู่ดอกหน่อไม้นี่ มาเฮามาซอยเครื่องไว้ไปล้างไว้ใส่แกงเฮา แล้วก็บัดนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอขอบใจอ้ายๆทุกท่านหลายๆเนาะที่ที่ติดตามรับชมสาวเพียวมาแต่ต้นจนเท่าปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้สาวเพียวทุกทุกคลิปแหละเข้ามาเป็นเป็นแรงผลักดันอีกผลักดันหนึ่งแล้วก็เฮ็ดให้สาวเพียวมีกำลังใจ อันเฮ็ดคลิปทุกมื้อก็ย้อนเอื้อยอ้ายทุกคนเนาะก็คุยนัวหัวม่วนกัน แล้วก็ผู้อัน ผู้เพิ่นที่เข้ามาใหม่ก็ขอขอบคุณคือกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าบ่มีเอื้อยอ้ายทุกคนสาวเพียวก็คือสิบ่มีอันฮอดอัน <laughs> ซับอันยอดซับหลายไวปานนี้เนาะก็ก็ได้อัน เพราะเอื้อยอ้ายทุกคนนั่นแหละเพราะว่าเอื้อยอ้ายทุกคนก็มีส่วนร่วมคือกันเลยเนาะถ้าบ่มีคนเบิ่งก็บ่มีอันยอดซับถึงมาปานนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แบบว่า คอมเมนต์ใดสาวเพียวเบิ่งอ่าขาดตกบกพร่องแล้วก็ตอบบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกับอัน ท่านใดที่สาวเพียวอันคุยนัวหัวม่วนแล้วก็คุยเล่นคุยหัวไปแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่า อันเพิ่นเพราะว่าสาวเพียวบ่ฮู้อายุเพิ่นเนาะแล้วก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะถ้าว่าอันสาวเพียวเออเว้าขาดตกบกพร่องหยังไปก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะสาวเพียวบ่ฮู้อายุเนาะบางคนก็แบบว่าเฮาก็อยากคุยอันม่วนนำกันแล้วก็อยากให้มันลึงแก่นกันคือพี่คือน้องกันเนาะพี่น้องฮักแพงกันเพราะว่า รักดอกจึงหยอกเล่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัน ท้ายนี้ก็กับอันซ่องเฮาก็บ่แม่นซ่องใหญ่โตเนาะพี่น้องซ่องน้อยๆแล้วก็กล้องก็ ก็ถ้าว่าบ่แจ้งบ่ใสถ่ายแล้วก็สั้นๆเส้นๆนั่นก็อดสาเบิ่งอันเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าพ่อเพิ่นได้ให้มันก็จะสั้นแน่ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องผู้เฒ่าบ่คือเด็กน้อยถ้าว่าเป็นอันหลานถ่ายให้เพิ่นก็จะเออจะไคขึ้นมาแน่เนาะ ถ้าเป็นพ่อเพิ่นถ่ายให้ก็จะสั้น <laughs> บางบางคนเพิ่นเว้าหยอกพาแต่เราเฮ็ดแนวกินโดนอะไรเราจนสั้นจนเส้นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอ่าก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเพราะว่าเฮาก็ กล้องเฮาก็บ่ได้ว่าสิอันแพงสิหรูหราโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์เก่าๆห่างๆดอกมาถ่ายนี่ก็เฮาก็ เป็นอันช่องใหม่เนาะพี่น้องก็หาเพิ่งเพิ่งเริ่มต้น เฮาก็เลยแบบอีหยังทุกสิ่งอย่างก็ยังบ่ทันเพียบพร้อมปานใดแต่ว่าสาวเพียวสิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องรับชมแล้วก็ให้ บันเทิงแล้วก็ม่วนเฮฮาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสาวแต่ว่าอันสาวเพียวเฮ็ดคลิปนี่ก็ เจตเจตนาสาวเพียวก็ต้องการให้เอื้อยอ้ายเบิ่งแล้วก็ผ่อนคลายม่วนแล้วก็เป็นกันเองกับสาวเพียวแล้วก็ฮักแพงกันคือพี่คือน้องกันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นกันเองเลยบ่ต้องอ่า ว่าสาวเพียวสิให้หยังเข้ามาหยอกคุยนัวหัวม่วนกันได้มีหยังก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะสาวเพียวก็คิด อันคิดกับพี่กับน้องก็ อ่าเอื้อยอ้ายน่ะเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็ฮักแพงกันแล้วก็ลึงแก่นกันสาวเพียวก็เลย อ่าบ่ได้ซีเรียสว่าสิว่าเออมาเว้าอันอิหยังเนาะ อย่าย่านสาวเพียวเคียบโยกโยกได้แต่ว่าห้ามด่าเด้ล่ะ <laughs> ก็หั้นแหละพี่น้องเฮาก็มาเตรียมเครื่องใส่แกงหน่อไม้เนาะ ก็อันนี้แหละ เมนูอันฉลองเฮาพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันพายติบข้าวกล้องใหญ่ๆมาเนี่ย <laughs> เอ้า เฮ็ดหูหนูฟงดงเป็นหยังดอกเอาไปล้างอยู่ เสียดายมันใส่หลายแล้วโอ้ยกินบ่หมด ก็มีบักบวบมีผักอันขะแยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ขาดบ่ได้ความหอม บักบวบใส่บ่หมดดอกมันหลายเลยสิกินบ่หมด ก็แนวนี้ล่ะซองเฮาก็มาเว้าปันกันฟัง โอ้ยก็ยังอีกโดนอีกยาวไกลอยู่กับสาวเพียวไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อห้ามทิ่มห้ามปะห้ามหนีจากกันได้ อยู่จนสาวเพียวฮอดอาเท่าใดก็ ฮอดหมื่นซับเออ <laughs> แล้วก็ขอ ขอหมื่นซับก่อนเนาะเพราะว่าเฮาเฮายังบ่ทันหวังสูงว่าเออไปฮอดแสนฮอดหยังเฮาบ่ทันหวังสูงอันนั้นค่อยเป็นค่อยไปเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ อย่าทิ่มอย่าปะกันเด้ล่ะอยู่นำกันไปตลอดเป็นกำลังใจให้กันตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่นซอยฟักจะเอาไปล้างเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายๆอย่าฟ้าวรำคาญกันนี่ล่ะ คันได้เว้าแล้วบ่ได้หยุดง่ายบ่ พอละ อันนี้ก็ใส่หลายโพดละนี่ เอา ผักขะแยง อย่านางก็สิย่องเอาเด้อบัดนี้ จังเค็มขี้มือ <laughs> มันจังแซ่บ อ้าวเอาผักไปล้างแล้วก็สิมาย่องยานางบัดนี้ พี่น้องเราก็มาย่องยานางเนาะนี่ ยานางเขาล้างเรียบร้อยมาย่อง ลืมบอกเนาะแกงหน่อไม้ภาคที่สี่ของแซ่บนะมันก็จะมีหลายภาค <laughs> ก็คล้ายๆหนังมันม่วนแหละพี่น้องมีหลายภาคแม่นบ่หนังม่วนก็นี่คือกันแหละ ของแซ่บก็คือแบบอาหารแบบ อาหารเนี่ยก็ คนมักก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้ในประเทศลาว <laughs> อาหารขึ้นชื่อย่องยานางใส่เลยเรา อันนี้ก็จะเค็มขี้มือแหน่เด้อ ล้างแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมือก็ได้ บ่ต้องใส่ปลาแดกหลายเด้อมื้อนี้เค็มขี้มือ <laughs> คือคือซักผ้านี่แหละพี่น้องย่องแบบนี้ล่ะ บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะถูๆๆบางคนก็สิเอาไปตำก็ได้ตำแต่เพื่อว่ามันนานแหลกเดะ มันละแบบ ตำยาก ใบแบบกะยองกะแยงใส่อันน้ำหม้อนะมันบ่คัก อมมารูบ่ <laughs> ข้าวสารเสก พี่น้องมาตำข้าวเบื่อ สิไล่ผี <laughs> ตำข้าวเบื่อไว้ใส่ แกงเราแกงเป๊อะ แกงเป๊อะเปื้อน <laughs> ภาษากลางเอิ้นแกงเป๊อะคือเอิ้นแกงเป๊อะ ไปฮู้บอกแหน่ มันเป๊อะบ่ ฮะ มักเผ็ดเรานี่ อัน <laughs> เพิ่นถามมักเผ็ดได้นั่นบ่บ่ย้านเผ็ดบ่สาวเพียวว่าซั่น ก็สาวลาว ก็มักเผ็ดเนาะมันก็จั่งกิน เป็นคนมักกินเผ็ดพี่น้องเอ้ย เห็นมักเผ็ดนี่ บื้อคือเป็นตาแซ่บเด้ท่วงมักเผ็ดผู้ใดสาวเพียวไปย่างไปตลาดนะเป็นคนมักกินเผ็ดถ้าบ่เผ็ดนี่ มันคือบ่แซ่บบ่เจริญอาหารจั่งใดบ่ล่ะกินก็ได้ ก็เลยแบบ มักหั้นแหละ <laughs> ก็เลยกิน กัดกินบักเผ็ดต๊วยๆ ใส่อีกก่อนนะ บ่หนำใจไทเรือนเพิ่นก็กินเผ็ด นำอยู่แล้วหั้นนะ บ่ได้ว่าโอ๊ยเจ้าของมักเผ็ดแหละพ่อกับหลานเด้มักเผ็ดบ่กินได้อยู่แล้วเพิ่น เป็นอันนี้เขาเจ้ากินเผ็ดหมดเรือน รสชาติที่คุ้นเคย เดี๋ยวก็จืดแล้วแหละหน่อไม้เรา ต้มจักหน่อย บางคนเพิ่นว่าให้ติดขมแหน่จักแซ่บแม่นอยู่เดะเนาะพี่น้อง มีขมหน่อยหนึ่งจั่งแซ่บ คนเพิ่นก็มักแบบนั้นเนาะ พี่น้องใส่น้ำยานางที่เราย่องลงไปใส่ข้าวเบื่อที่เราตำเด้อพี่น้องเด้อ อื้อกระเทินเอาไว้เฮ็ดหยังเกาะ บี้ข้าวเบื่อให้เพิ่นละลายไปกับน้ำยานาง ให้เพิ่นเป็นก้อนเราก็เทลงไปหน่อไม้นี่เราอัน น้ำต้มเพิ่นออกแล้วเด้อ น้ำขมเพิ่นเราก็สิมาแกงเลยบัดนี้นะ ปู้ไฟ มาค้างหม้อบัดนี้ ค้างจากใดเนาะมันบ่ไหม้มือค่อยบ่ ไฟพิลึกแต่ อ่ะเตรียมตัว ปรุง ใส่ลูกระเบิดลงไป เฮ็ดตำใส่บ่พอยังกลับอีกโพดโพ คนอันหม้อก็ได้พี่น้องเด้อมันอัน ข้าวเบื่อติดก้นหม้อ คนดุๆได้อัน หม้ออันนี้นะหม้อนี่มันฮ้อนไวมันเป็นแบบสแตนเลสจังไดบุล่ะมันฮ้อนไวแล้วเพิ่นสิติดก้นหม้อง่าย ใส่หม้อตัวนี้ ก็เลยแต่คนดุๆโอ้ยไฟไหม้แขนค่อย ใส่แป้งนัวก่อนนะ กับปลาแดกปลาแดกต้มเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแล้วก็ปลาแดกดิบ ตัวนี้เพิ่มความหอมแกงหน่อไม้บ่ใส่ปลาแดกดิบบ่ได้บ่หอม บ่ได้เอากระชอนมาตองตอนมาใส่ยาดอกใส่แต่น้ำก็พอแล้วล่ะ เอาละ บู้ไฟค่อยคือแห้งเด้ รุนแรงขนาด แก๊สค่อยแก๊สธรรมชาติ พี่น้องให้ใส่น้ำตาลน้ำเนาะเราลืมใส่น้ำตาลเมื่อกี้นี่ใส่จักหน้อยให้เพิ่นมีความหวานจักหน้อยเนาะ อ่ะแล้วก็สิมีเรื่องหนึ่งมาเว้าแล้วก็อ่าอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งลาวล่ะ เพิ่นถามว่าเป็นหยัง ชื่อช่องคือเขียนภาษาไทยและเป็นหยังอันชื่ออาหารที่เราลงคลิป คือเป็นภาษาไทยก็คือ เหตุผลก็คือ คนไทยเบิ่งหลายกว่าคนลาวเนาะเพราะว่า ถ้าว่าร้อยหนึ่งเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือคนไทยเนาะเราก็เลยต้องเขียนเป็นภาษาไทยเพราะว่าคนไทย ส่วนส่วนหลายเพิ่นจะอ่านภาษาลาวบ่ออก เฮาเฮาก็เลยเน้นเป็นภาษาไทยเลยเนาะต้องเข้าใจกันตัวนี้เพราะว่าส่วนหลายก็คือคนไทยเพิ่นเบิ่ง ส่วนหลายเนาะก็คนลาวก็มีอยู่ดอกบ่แม่นว่าบ่มีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนไทยเราก็เลยต้องเน้นภาษาไทยและเขียนภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเราก็ใส่ เห็ดหูหนูลงไป หมักบวบก็ลงไปนำกันเลยเด้อเดี๋ยวผักขะแยงไว้ตอนท้าย โอ้ยสิบ่ได้ใส่เบิดดอกมันหลายละเอาพอไผมักน้ำน้อยน้ำหลายแล้วแต่เด้อเอาใส่ตามเฮามักไผมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายมักซดน้ำน้อยก็ใส่น้อยเอาน้ำมักบวบเพิ่นก็สิออกมาอยู่คือเก่าไปทาผักสุกบัดนี้ งอมฝาไว้ พี่น้องสุกแหละใส่อันผักขะแยงลงไป เอาเห็ดคือลงเหลืออยู่นี่ หอมห่วยห่วยมาเด้อพี่น้องเด้อพายติบข้าวมาเด้อมากินน้ำกันแกงหน่อไม้นี่ต้องซุ่มแซวกันหลายคนเนาะพี่น้อง มาสิมาเนี่ยแซ่บแล้ว หอมงวยๆเอาพร้อมเสิร์ฟได้เลย พี่น้องแล้วแหละ นี่เมนูฉลองเขาเนาะ มาพี่น้องมาสดฮ้อนๆน้ำกัน แกงหน่อไม้เนาะ อาหาร อาหารยังไง อาหารยอดนิยม <laughs> อะไร อันนี้เมนูฉลองเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมเอื้อยอายทุกคนหลายๆที่เข้ามาเนาะก็เมนูมื้อนี้ก็ฉลองยอดซับหัวสิไข่ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากกันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตาม และให้กำลังใจสาวเพียวมาตลอดจนเท่าปัจจุบันแล้วก็อยู่กับสาวเพียวไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าทิ่มเฝ้าปะกันเด้อล่ะอย่าเฝ้าหนีจากกันเด้อพี่น้องเด้อก็ฮักแพงกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับไผมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้สาวเพียวให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อไผเข้ามาใหม่กับฝากช่องน้อยๆบ้านๆในเด้อจ้ะพี่น้องฮักน้อยๆแล้วให้ฮักนานๆนะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งหนีหายจากกันไปไสกับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี